สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพราะมหัศจรรย์นะคะ เพราะมหัศจรรย์ยายก้อมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะยายก้อนะคะจะพาเพื่อนๆนะคะ มาดูลักษณะความแตกต่างนะคะ ระหว่างต้นคูนนะคะ ต้นทูนหรือต้นออดิบนะคะ แล้วก็ต้นบอนกระดาษว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะ พร้อมกับบอนสีเขียวนะคะ ว่ามีความแตกต่างระหว่างต้นออดิบ ต้นทูนแล้วก็เออต้นออดิบก็คือต้นทูนนะคะ แล้วก็ต้นบอนเขียวแล้วก็ต้นบอนกระดาษมีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อนๆมาชมกันเลยนะคะ อ่ะค่ะ วันนี้นะคะจะให้เพื่อนๆดูนะคะ อันนี้ก็คือต้นออดิบนะคะ อันนี้ออดิบนะ หรือหรือต้นทูนนะคะ อันนี้ก็คือบอนกระดาษค่ะ อ่ะ บอนกระดาษ แล้วอันนี้ก็คือต้นบอนเขียวนะคะ เพื่อนๆหลายๆคนก็จะเออเออบอนสีนะคะ ส่วนมากก็จะ นิยมบอนสีกันแต่ยายก็ก็เห็นว่าบอนบอนสียายก็ก็มีนะคะ แต่มีก็มีไม่เยอะนะคะ แต่ก็ทีนี้ก็เลยลองเอาบอนสีเขียวนะคะ บอนธรรมดาเนี่ยมาปลูกบ้างนะคะอ่ะเรามาดูวิธีเรามาดูวิธีการแยกระหว่างนะคะ ต้นทูนนะคะ แล้วก็ต้นบอนกระดาษ แล้วก็ต้นบอนเขียวกันนะคะ ว่ามีวิธีการแยกยังไงยายก็ก็ยังมีต้นเล็กๆอยู่นะคะ สำหรับต้นบอนกระดาษเล็กๆอยู่นะคะ ยังไม่ใช่ต้นใหญ่นะคะ ยังไม่ได้เป็นต้นใหญ่นะ เพราะว่ายายก็ก็เพิ่งปลูกเลี้ยงได้ประมาณประมาณสักประมาณสองเดือนสามเดือนนะคะสองเดือนนะคะ อ่ะทีนี้นะคะ ต้นบอนกระดาษเนี่ยเวลาเขาโตเนี่ยเขาจะโตสูงมากเลยออดิบก็สูงแต่ไม่เท่ากับบอนกระดาษนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้นอ่าต้นบอนเขียวเนี่ยเขาจะสูงได้ก็ น้อยกว่าพวก ต้น น้อยกว่าต้นต้นบอนกระดาษแล้วก็ต้นออดิบนะคะ วิธีการแตกต่างวิธีความแตกต่างของเขาเป็นยังไงล่ะ ความแตกต่างของเขาเป็นยังไงนะคะ ความใหญ่ของเขาก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะคะ เวลาที่เขาโตเต็มที่นะคะ จะใหญ่ไม่เท่ากัน ตัวตัวนี้ตัวบอนกระดาษเนี่ยเขาจะใหญ่สูงท่วมหัวเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นออดิบก็สามารถเป็นไปได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นต้น บอนสีเขียวเนี่ยเขาจะไม่ใหญ่ท่วมหัวขนาดนั้นนะคะ เขาจะมีความสูงแต่เขาก็ยัง มีความเล็กกว่าก้านเขาก็ยังเล็กอยู่อย่างเงี้ยแบบนี้นะคะ เขาก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้นะคะสำหรับต้นบอนกระดาษเนี่ยใบของเขาจะเป็นใบที่กว้างนะคะ คล้ายกับรูปหัวใจนะคะ แล้วก้านใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะบอนเขียวนะบอนกระดาษสีเขียวนะ เพราะว่ายายก็ไม่มีบอนกระดาษด่างค่ะ ก้านใบของเขาหรือกระดูกใบเนี่ยก็จะเป็นกระดูกใบนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวนะคะ มีจุดนิดๆนะคะ มีจุดนิดๆอยู่ตรงนี้สีขาวอยู่ตรงตรงตรงนี้ค่ะ ใบของเขาเนี่ยก็จะกาง คือกลางมนนะคะก็ไม่ได้กลางแคบนะคะทีนี้หลังใบของเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะก้านใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนเช่นเดียวกันนะคะก้านใบเป็นสีเขียวอ่อนนะ ก็ไม่ค่อยจะมีลายเท่าไหร่นะคะแต่ไม่รู้ว่าโตไปอาจจะลายเยอะกว่านี้นะคะนิดหน่อยนะคะแต่จะเป็นสีเขียวนะอ่านี่มันอ่าก้านใบอ่อนใบอ่อนของเขาเนี่ยเห็นไหมคะเขาก็จะเป็นสีเขียวอ่อนเนาะ ใส ความมีความมันนะคะมีความมันวาวนะคะจะมีความมันวาวแต่อันนี้ยายก็ไม่ได้เช็ดทำความสะอาดนะก็เลยไม่มันวาวเท่าไหร่นะคะแล้วช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวฝุ่นเขาจะเยอะนิดนึงนะคะยายก็ก็ดูแลเขาด้วยการให้น้ำไม่ค่อยได้เช็ดอะไรของเขาเท่าไหร่นะคะอ่า มีก้านใบของเขาลักษณะของเขาเป็นแบบนี้นะคะสำหรับต้นบอนกระดาษนะแล้วทีนี้มาดูออดิบเป็นยังไงอ่าออดิบเนี่ยนะคะเขาก็จะมีใบที่แคบกว่า นะคะใบแคบกว่าไม่กว้างไม่กว้างเท่ากับบอนกระดาษนะคะไม่กว้างเท่ากันนะ ถึงแม้ว่าตัวเขาจะโตแล้วจริงๆแล้วนะคะออดิบอะตอนยายก็ซื้อซื้อมาใหม่ๆต้นเล็กมากเลยแต่พอปลูกไปสักพักหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีความ ความกว้างของใบเยอะกว่านี้นะแต่ทีนี้รู้สึกว่ายายก็ยังไม่ได้เปลี่ยนดินให้เขาดินเขาจะแน่นนะคะเขาก็เลยรู้สึก ใบเขาจะเล็กเล็กลงนะคะเราต้องเปลี่ยนดินของเขาให้หลวมนิดนึงนะคะอย่าให้แน่นนะคะอ่าทีนี้ อ่าในใบของเขานะคะ ตัวใบของเขาเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อ่า กระดูกใบข้างในเขาจะเป็นสีเขียวก็จริงแต่เป็นสีเขียวอ่อนนะคะไม่เหมือนกับก้านใบของบอนกระดาษนะคะที่เป็นสีเขียวจะกลมกลืนแทบจะกลมกลืนกับใบเลยนะคะมีเส้นเป็นร่องให้เห็นว่าเป็นกระดูกใบแต่ถ้าเกิดว่าเป็นออดิบเนี่ยนะคะ ก้านใบของไอกระดูกใบของเขาข้างในเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนออกไปทางขาวนะคะแล้วก็ ปลายใบของเขาเป็นใบของเขาเป็นรูปหัวใจเหมือนกันแต่ปลายใบของเขาเนี่ยก็จะมีรู้สึก มีความแคบมากกว่าเห็นไหมคะตัวบอนกระดาษเขาจะกว้างกว่าเป็นสามเหลี่ยมเลยนะคะแต่ว่าออดิบเนี่ยเขาจะแคบเห็นไหมคะหูเขาจะแคบนะคะต้นทูนเนี่ยหรือต้นออดิบเนี่ยสามารถทานได้นะคะเพื่อนๆเอามาทานได้เอามาทำแกงได้นะ อ่าทีนี้หลังใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีขาวมากกว่าเป็นสีขาวแล้วก้านใบเนี่ยเห็นชัดเจนเลยค่ะก้านใบของเขาตรงเนี้ยจะเป็นนูนก้านใบตรงกลางเนี่ยนะคะเอาเขาเรียกว่ากระดูกใบตรงกลางเนาะก็จะเป็นนูนขึ้นมาเลยค่ะนูนขึ้นมาให้เห็นเป็นสีเขียวเออเป็นสีขาวเลยนะคะแต่ว่าทีนี้พอยายก็จับแล้วก็ลื่นไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็จะกลายออกเป็นคือนวลเขาหลุดไปอะค่ะมันก็จะกลายเป็นสีเขียวอ่อนนิดนึงนะคะก้านใบของเขาเอ่อกระดูกใบของเขาข้างหลังเนี่ยเห็นได้ชัดว่านูนขึ้นมานะคะแต่ตรงตรงข้างหน้าใบอ่ะจะไม่ค่อยนูนเท่าไหร่นะคะและใบของเขาอ่ะจะมีสีคล้ายๆกับกำมะหยี่ค่ะเพื่อนๆ สีคล้ายๆกับกำมะหยี่คือเขาจะมีความเป็นเงินเงินนะคะนวลๆนะคะจะไม่ใสไม่ใสเหมือนบอนกระดาษบอนกระดาษจะใสนะคะแล้วก็ก้านใบก้านใบของเขาที่เห็นนะคะที่บอกว่า ก้านกระดูกใบข้างหลังเนี่ย ก็จะมีความนูนของตรงกลางนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีขาวกระดูกใบเป็นสีขาวแล้วก็ ตัวนี้ค่ะตรงตรงกระดูกใบอันรองๆลงมาก็จะเป็นสีเขียวหมดเลยนะคะจะต่างกันนะอันนี้เป็นสีขาวหมดเลยถ้าจะสีขาวหมดเลยนะแต่ตัวนี้บอนกระดาษจะเป็นสีขาวเฉพาะตรงกระดูกตรงกลางนอกนั้นกระดูกข้างๆเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็ ก้านใบเนี่ยเขาจะมีความนวลค่ะของออดิบนะ ก้านใบเขาจะมีความนวลมากเลยนะคะเราจับเราเราเราขูดอย่างเงี้ยมันจะออกมาความนวลออกไปจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะก้านใบเขาจะมีความเป็นนวลสีเขียวอ่อนนะคะนวลมากอะค่ะสวยอะค่ะคือเป็นเหมือนกำมะหยี่อะค่ะเพื่อนๆสวยงามมากนะคะเวลาโตขึ้นมาเขาก็จะมีใบใหญ่มีต้นใหญ่เหมือนกันนะคะสามารถที่จะเอามาทำแกงเอามาเป็นลวกจิ้มป่นได้นะคะอันนี้อันนี้ต้นน้อยของอันนี้คือต้นน้อยของต้นบอนกระดาษนะคะยายก็ก็ปลูกแซมไว้ในนี้ก็จะเห็นความแตกต่างกันเลยนะคะว่าความใสมันของเอ่อของบอนกระดาษแล้วก็ความนวลของเอ่อใบของออดิบนะคะจะต่างกันนะคะเพื่อนๆอ่ะทีนี้มาดูความแตกต่างของต้นบอนสีเขียวบ้างนะคะ บอนสีเขียวเนี่ย หูใบของเขานะคะเพื่อนๆสังเกตนะ หูใบของเขานะคะเพื่อนๆ หูใบเนี่ย เห็นไหมคะ หูใบนะคะจะมีความที่แบบว่าไม่ค่อยลึก ไม่ค่อยลึกเท่ากับบอนกระดาษ นะคะแล้วก็ กว้างกว่าออดิบนะคะ มีความกว้างกว่าออดิบนะอ่ะทีนี้ ก้านใบจุดตรงสะดือใบของเขาเนี่ย จะเป็นสี เขียวอ่อนนะคะซึ่งจะห่างออกมาจากหูใบนะคะเยอะเหมือนกัน ห่างออกมาจากหูใบเยอะเลยนะคะแล้วก็ ก้านกระดูกใบตรงกลางกับกระดูกใบ กับกระดูกใบที่เป็นข้างๆเนี่ย จะเป็นสีออกสีขาวนะคะขาวๆจะว่าเขียวอ่อนก็ไม่เชิงจะเป็นขาวๆนะคะแล้วก็หลังใบของเขาเนี่ยจะเป็นสีเขียวอ่อนนะคะก้านใบของเขานะคะจะเป็นสีออกคล้ำๆนะคะออกจะมีลายๆนิดๆนะคะ เป็นสีออกคล้ำๆเขียวเข้มออกไปทางสีเลือดหมูนิดนึงนะคะ ไม่ว่าแต่ถ้าเป็นต้นเล็กของเขาก็ยังจะมีความเขียวอยู่นะ ต้นเล็กของเขาของเขาก็ยังมีความเขียวอยู่ค่ะเพื่อนๆอ่ะเนี่ยนะคะ อันนี้คือ เอ่อเวลาเขาโตเขาก็จะโตได้แบบว่า ไม่สูง คือสูงท่วมหัวยายก็ <laughs> ได้อยู่ เพราะว่ายายก็ตัวเล็กนะคะ ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบหกเอง แต่ว่าตัวออดิบเนี่ยเขาก็ เอ้ย ตัวบอนเขียวเนี่ยเขาก็จะสูงท่วมหัวได้ ท่วมหัวยายก็ร้อย ร้อยตัวนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบหกได้อยู่ เพราะว่า ถ้าเขาอุดมสมบูรณ์จริงๆนะคะ เขาอยู่ในน้ำเนี่ย เขาอยู่ในน้ำและน้ำที่แบบว่ามีน้ำแฉะๆเนี่ย เขาก็สามารถที่จะอยู่ได้ขนาดนั้นเลยนะคะ อ่า ทีนี้ อ่า เนี่ยค่ะ หัวเขาเนี่ยยายก็ก็ไปเก็บมาปลูกเนาะ ตัวนี้เขาก็ชอบน้ำเหมือนกัน ตัวนี้เขาก็ชอบน้ำ ตัวนี้เขาก็ชอบน้ำนะคะ อ่า ทั้งออดิบ ทั้งบอนกระดาษ แล้วก็ทั้งบอนสีเขียวเนี่ยนะคะ เขาล้วนจะเป็นพืชที่ชอบน้ำนะคะ แต่ว่าเขาสามารถอยู่ในน้ำได้ แต่ว่าน่าจะอยู่ในน้ำประมาณที่แบบ เอ่อ ไม่ลึกเกินไป ไม่ลึกนะคะ อยู่แถวแถวแฉะๆ อยู่แฉะๆนิดนึง แต่ว่า ชอบความชุ่มชื้นนะคะ ไม่ ไม่ ไม่ถึงขนาดต้องไปลอยคออยู่ในน้ำลึก อย่างนั้นเขาก็ไม่เกิดเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือลักษณะความแตกต่างนะคะ ระหว่างออดิบนะคะ หรือต้นทูนนะคะ แล้วก็บอนกระดาษนะคะ แล้วก็บอนสีเขียว บอนธรรมดานะคะ อ่า อันนี้นะคะ ก็ยายก็ก็มา ลอง อันนี้ดูความแตกต่างเอาความแตกต่างมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ว่าเป็นแบบไหนบ้างนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้กับเพาะมหัศจรรย์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆโชคดี ร่ำรวยแข็งแรงปลอดภัยมีความสุขนะคะ มีแต่สิ่งที่ดีๆนะ บ๊ายบาย